กลายเป็นคู่ดราม่าครับแล้วก็สร้างข้อถกเถียงให้กับแฟนๆมวยไม่น้อยนะครับระหว่างอาลีฟ ส.เดชพันธ์นักชกชาวมาเลเซียนะครับกับเอลิสบาโบซานักชกชาวอังกฤษคู่นี้นี่ผมจะเรียกทางด้านของเอลิสบาโบซาว่าบาโบซานะครับนักชกชาวอังกฤษเพราะชื่อหน้าเนี่ยคล้ายๆกันเดี๋ยวจะสับสน ผลการชกของมวยคู่นี้ครับทางด้านของบาโบซานักชกชาวอังกฤษครับได้จังหวะต่อยทางด้านของอาลีฟ ส.เดชพันธ์หล่นนับแปดในยกที่สองหลังจากนั้นครับทางด้านของนักชกมาเลเซียครับอาลีฟก็พยายามจะเร่งเครื่องสุดฤทธิ์เลยครับมีจังหวะต่อยเมาบ้างต่อยติดเชือกบ้างหรือว่ามีจังหวะดักแทงเข่าเรียกว่าทำได้สวยๆครับแต่บทสรุปครับครบสามยกก็กรรมการก็ชูมือให้ทางด้านของนักชกชาวอังกฤษครับบาโบซ่าเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์ ซึ่งคำว่าไม่เป็นเอกฉันท์แสดงว่ามีกรรมการท่านหนึ่งครับก็ออกคะแนนให้อาลีฟชนะ ซึ่งก็สร้างความขุ่นงงและก็สงสัยให้กับแฟนๆมวยไม่น้อยครับว่าทำไมกรรมการท่านนี้ออกคะแนนให้อาลีฟชนะ ก็ต้องอธิบายก็ต้องชี้แจงก่อนหนึ่งนะครับถ้าใครได้ดู scorecard ของมวยคู่นี้ครับ scorecard ของมวยคู่นี้ครับกรรมการทั้งสามท่านออกคะแนนเหมือนกันได้เลยครับยี่สิบแปดต่อยี่สิบแปดทั้งสามเสียง แต่ในกรณีนี้ครับทางวันก็ชี้แจงไว้แล้วครับว่า ในการตัดสินมวยวันจะไม่มีเสมอครับ และถ้าเกิดคะแนนออกมาเสมอแบบนี้ครับกรรมการครับก็ต้องใช้สิทธิ์ดุลพินิจชี้ขาดให้ใครชนะคนใดคนหนึ่ง และก็มีหลักเกณฑ์ครับในการใช้สิทธิ์ใช้ดุลพินิจในการชี้ชี้ขาดนะครับอันดับแรกครับก็กรรมการก็จะดูว่าได้นับหรือเปล่าเพราะลูกนับครับถือว่าเป็นลูกชัดเจนที่สุดในเกมการแข่งขันครับไล่เลียงมาด้วยทำคู่ต่อสู้ออกอาการมากน้อยขนาดไหนแล้วก็คู่ต่อสู้มีแผลแตกหรือไม่บาดเจ็บหรือไม่หรือว่าเป็นฝ่ายเดินหรือเปล่าซึ่งก็จะไล่เลียงกันมาครับตามข้อกำหนดนี้แต่ในกรณีนี้ครับทางด้านของกรรมการสองท่านครับชี้ขาดให้ทางด้านของนักชกอังกฤษชนะไปเพราะว่ามีลูกนับ ในขณะในขณะที่กรรมการอีกท่านหนึ่งครับ ให้ทางด้านของอาลีฟเป็นฝ่ายชนะคนก็สงสัยครับว่าอ้าวกรรมการท่านนี้ไม่ได้เอาเรื่องของการนับมาเป็นดุลพินิจชี้ขาดเหรอ ทั้งวันแชมเปี้ยนชิพครับก็อธิบายว่าโอเค มันก็เป็นสิทธิ์ของกรรมการแต่ละท่านนะครับในการออกคะแนนแต่ในกรณีนี้พอจะอธิบายได้ดังนี้ครับ คือในคู่นี้ครับก็ต้องบอกว่าบาโบซ่าเนี่ยได้นับเพียงอย่างเดียวนะครับตลอดเกมการแข่งขันครับในมุมมองของกรรมการท่านนี้ครับมองว่าบาโบซ่าได้นับเพียงอย่างเดียวในขณะที่มีหลายจังหวะครับที่โดนต่อยเมาต่อยเมาชนิดที่ว่าติดเชือกไม่มีเชือกก็โดนนับไปแล้วแล้วก็มีจังหวะแทงเข่าหลายๆดอก พูดง่ายๆเลยครับว่านอกจากได้นับแล้ว เขามองว่าบาโบซ่าไม่ได้อะไรเลย เปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนหลายๆคู่ที่เราเห็นครับอาจจะเห็นว่าเอ้ยมวยมันได้นับแต่นอกจากนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่าง เรียกว่าอาจจะได้นับเพราะหมัดฟุกเลยด้วยซ้ำไปซึ่งก็ดูแล้วมันก็อาจจะดู งงๆดูแบบดูไม่เป็นธรรมอ่ะดูไม่เป็นธรรมดูแบบลูกนับลูกทำเนี่ยมันมันมันดูจะเยอะกว่าลูกนับด้วยซ้ำอะไรเนี้ยหลายๆกรณีครับในกรณีนี้ก็เช่นกันครับกรรมการท่านนี้มองว่าลูกทำที่อาลีฟทำนั้นน่าจะหักลบกบหนี้น่าจะถมทางด้านลูกนับของนักชกชาวอังกฤษได้อย่างไม่ยากเย็นจึงชี้ขาดให้ทางด้านของอาลีฟ ส.เดชพันธ์ครับนักชกมาเลเซียเป็นฝ่ายชนะครับแต่น่าเสียดายครับกรรมการอีกสองท่านออกให้ทางด้านนักชกอังกฤษชนะไปครับทำให้คู่นี้ครับนักชกอังกฤษชนะคะแนนไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์ และแฟนๆทราบหรือไม่ว่า เคยมีนักชกครับที่ได้นับครับแต่ครบสามยกเป็นฝ่ายแพ้คะแนน บอกใบ้นิดนึงครับเป็นนักมวยไทยด้วย ซึ่งหลายคนถ้าใครอยากรู้ครับคอมเมนต์กันเข้ามาครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน อี พี หน้านะครับ